ทำไมครูแหม่มจึงไม่ขายออนไลน์ จริงๆแล้วนะคะ หลายคนก็อยากจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ใช่ไหมคะ ตัวครูแหม่มเองก็อยากเป็นนะ อยากขายของออนไลน์ แต่ เคยขายเหมือนกันนะคะ แต่มันขายไม่ได้ เคยเปิดเพจขายของแล้วทีนี้ไอ้สินค้าที่ครูแหม่มขายเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีราคาสูงนิดนึงเนอะมันมีอยู่วันหนึ่งที่มีคนทักมาว่า อยากจะซื้อแล้วก็ถามราคาเรา พอเราบอกราคาปุ๊บเนี่ยเขาเงียบไปเลยค่ะทุกคน พอเขาเงียบไปเนี่ย เราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอ่ะทำไมเขาถึงไม่ซื้อเรานะคะ เราก็มามองดูจริงๆแล้วสินค้าราคาตัวเนี้ย ถ้าถามว่ามันแพงไหมมันก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้น แต่จริงๆแล้วอ่ะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ย ยังไม่เชื่อใจเรา เขาไม่ได้รู้จักเรา เขาเห็นเราแบบบางทีอาจจะจากหน้าเพจหรือว่าจากการที่เราแชร์ออกไป แต่เขาไม่รู้ว่าเราเป็นใคร แล้วน่าเชื่อถือมากแค่ไหน ถ้าหากว่าจะให้เลือก เขาคงจะต้องไปเลือกซื้อจากคนที่น่าเชื่อถือมากกว่าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นครูแหม่มจึงได้เรียนรู้ว่าการที่เราจะขายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเรายังขายตัวเองไม่ขาดเนี่ย ยังไม่สามารถสร้างความน่าเชื่อถือได้เนี่ย เราจะขายของยากมากๆนะคะ วันนี้นะคะครูแหม่มก็เลยเรียนรู้ในเรื่องของการสร้างตัวตนหรือว่าสร้างแบรนด์ให้กับตัวเองทำตัวเองให้เป็นแบรนด์แล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือนะคะ มันก็ได้ผลนะคะ เพราะว่าพอเราทำให้ตัวเองเป็นแบรนด์นะคะ แล้วก็มีคนเนี่ยเริ่มรู้จักเรามากขึ้น คนในออนไลน์เริ่มรู้จักเรา จากการที่เขาเห็นเราซ้ำๆบ่อยๆ ทีเนี้ยเขาก็เข้ามาหาเราเอง เราไม่ต้องไปหาเขาแล้วนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ก็ทำให้คนรู้จักแล้วในระดับหนึ่ง เวลาที่จะขายอะไรมันจะขายง่ายนะครูแหม่มรู้ตรงจุดนี้ ก็เลยต้องสร้างตัวตนให้ตัวเองเนี่ยเป็นแบรนด์ขึ้นมาก่อน แล้ววันนี้พอเราเปิดคอร์สปุ๊บเนี่ยมันก็เลยง่ายต่อการขายนะคะ ใครที่คิดว่าการที่เราจะขายสินค้าอะไรบางอย่างเนี่ยไม่ว่าจะหาตัวแทนขายของขายคอร์สนะคะ หรือว่าจะเป็นครูเนี่ย เราจะต้องสร้าง personal brand ก่อน ใครที่คิดว่าถ้าหากว่าเราจะขายของนะคะ ไม่ว่าจะขายสินค้าอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือว่า ขายคอร์สหรือการที่เราจะออกมาเป็นโค้ชเป็นครูเนี่ย สิ่งหนึ่งเลยที่ที่คุณหรือว่าทุกๆคนจะต้องมีเลยก็คือ ขายตัวเองให้ได้ก่อน ใครเห็นด้วยบ้าง พิมพ์ว่าเห็นด้วยครูแหม่มสอนตัดต่อสวัสดีค่ะ